เข้ามานี่อีกรอบ ไฮเตอร์ดีมีคลิป
นี่มันยิง 49โชว์
อ้าว เออ วันนี้จะมาโชว์โหด49ดูชื่อ โดยเล่นตัวของ <laughs> มายาลาบ
ตัวพังตัวพัง ในบ้าน
โอ้ยไหน
ไม่ธรรมดา
โอ้ยไม่เคยเล่นเป้านี้อ่ะ
เปลี่ยน
ยังไงวะ ยืนยัน ไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ตัวดีม <laughs> โอ้ย รู้สึกแฟนซอมบี้ มันทำพิษ โอ้ยไปทางชาวบ้านเขาเลย ไม่แดกแล้วทีนี้ ยิงอะไรวะเนี่ย ไอ้ headshot headshot ชิง headshot ว้าว ใจ
ข้างหลังไหน
เนียนเนียน
ไม่ใช่หูฟังเหรอ
ใส่ดิใส่ไงไม่ต้องหรอกได้ยินเสียงอยู่ อ้าย โอ้ย
ไอ้ที่คิวคิวได้นี่ปืนคู่นั้นเลยนี่หว่า เราไม่แยกปืนคู่เนี่ย
ยังไม่แย่เหรอ
ผมขอ บอกว่านั้นว่ายิงไม่ได้
เฮ้ย ว้าว ไอ้เมื่อกี้แม่ง
เนี่ยจังหวะนี้ยิงไม่ได้แล้ว
ได้
มา
อ้าวไง อุ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ที่ฟุก มันมองไม่เห็นมันวิ่ง
มันแย่คู่มันแย่คู่ บอกแล้วดิมี่โชว์โหด
จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยไม่โดนเลย
ยิงไม่ ได้หรอก ต้องแยกคู่แล้วแหละ
เฮ้ยเกรียนคิดว่าโอ้ปืนคู่เอาเปรียบคนอื่นนะ
อ้าววันนี้ได้เลย
คนอื่นก็ถือกระบอกเดียวดิมถือสองกระบอกอะไม่
วู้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 
ยุติธรรมไม่แฟร์ไม่แฟร์
ไหนวะ
โอ้ยแม่เจ้าโอ้ยตายเกลือนเลยเดินสวนไปตัวนึงเอ้าเอ้าเอ้า
เห็นไหมมันก็ใช้คิดอ่ะ
เขาถือกระบอกเดียวดิมไม่ถือสองกระบอก
ก็ถือสองกระบอก โอ
ไม่โดน้เกลือ
ย
โอ้ยแม่ลากหัก โอ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ดูตัวอย่างโคตรไฟ
ยิงให้ตายฮายิงให้ตายฮา
ใช้ให้มันว้าว
โอ้ยตึ๊ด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 
เห็นไหมมันขี้โกงมันใช้คู่
เรียบร้อย อืม
มันติดจริงๆเกิดมาแล้วก็แยกคู่เลย
เรียนเรียนเรียน
โอ้ my god
แตก
อะไรวะ
บอกดิ
ยังสวยอยู่
ไม่ได้แยก น่ากลัว
ยิงขาหักเลย
นั่นน่ะแอบดูอ่ะนั่นเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยนี่แหละก็ตัวนี้แหละ
ไม่ใช่ทางขวามีแอบตัวนึงน่ะเห็นยังเห็นยังเห็นยัง ดู
อืม ไม่ตาย อยู่ไหนอ่ะ
นี่เคยงงมันอยู่ในตัวผมเนี่ย
ไม่อ๋อเห็นละ โอ้
หันตัวไป
โอ้ย
โอ้ยิงตัวหน้าตัวหลังตาย <laughs> ตัวหน้าอยู่ครบ ไอ้ตัวหลังโดดออกมาตาย โหดมาก
ดิมมี่100 เมตรไงโห ใกล้ๆ10 เมตร10 เซนโดนยิงไม่โดน
โอ้
อ้าวเห็นไหมเนี่ยบอกแล้วว่าใกล้ๆมันยิงไม่โดน
อะไร ตัวเบ้อเร่อยิงกำแพง ทำยากนะพูดถึงอ่ะแบบจังหวะเมื่อกี้นะยิงโดนกำแพงทุกนัดอะทำยากนะ แล้วคนปกติแบบยิงพลาดแล้วแบบเฉี่ยวตัวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่โดนกำแพงทุกนัดเลยแบบ <laughs> ทำยากทำยาก
มาดิ
ตัวมันร่วงไป
เอ้า <laughs> จบเร็วจุง
เสียจริง
เฮ้ยยิงได้ตั้ง10 กว่าตัวเลยนะ แก้ตัวแก้ตัว อีกฝั่ง หนุกจริงค่ะ
เป็นไร
มา <laughs>
All right, let's move out.
นะเกิดมามันต้องแยกโดยอัตโนมัติ <laughs> ไม่มีอะไร
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ไม่มีอะไรเลย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเนี่ยเกิดมามันก็ต้องแยกคู่แหวกปัก
โอ้โหถ้าสะใจเครื่องขำขนาดนี้นะว้าว
โอ้ยไม่นั่งยิง โอ้
อ้าว
เกิดมามันก็ต้องแยกคู่ปัก
พอพอ พอเลย
ภาพมันยังคงฝังอยู่ในจิตใจ ประทับใจมากช็อตเมื่อกี้
เฮ้ยมีแค่สองตัวเอง
ค่อนข้างประทับใจมากเลยทีเดียว โอ้
เออเอาคืนเอาคืนโอ้โหยิงเรา
ยมันได้อย่างนี้ ฝั่งน้ำเงิน สิงห์ขนองมิดไนท์บู
อ้าวโห
ฆ่าไปแดก มีการสโมกมาถอยไปเลยนะครับ ผมว่าดิมี่ไม่น่ารอดนะจังหวะนี้
เออรอดรอด
โดนคาบไปแดก
โดนแย่ง
โอ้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 
โอ
ตัวเบล้เลอร์ยิงกำแพง
เอ้ย
จังหวะนี้สิงห์ขนองไม่ได้บู
ทศกัณฐ์เข้าเกม
ฮะ
ทศกัณฐ์เข้าเกม
ไหนอะ
หนึ่งเพชร
เจ็บจุง <laughs> ทศกัณฐ์เจ็บจุง ยิงมันดิยิงทศกัณฐ์ดิ มีข้ามัน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
นั่นแหละเอามันขัดมันขัดมันโอ้ยแม่จะโวยตายเกลือนเลย เรียบร้อยสกรีนช็อต
จะจำชื่อมันไว้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะลากมาบอกเฮ้ยกูโดนฟันตอนไหนวะ Gameplay by ดิมมี่นะครับ โอ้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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่เลิกคุยเลย
ยังไม่ อุ้ยโดนตัวหลังด้วย เยอะเหรอเยอะเหรอ ยิงเก็บให้หมดเลย อ้า
โอ้ยขาวโอโม่ ติด
โอ้ยหน้าแดง โอ้ โดน <laughs> ไอ้หานี่แม่ง
ยิงมันยิงมันดิมี่ยิงมัน ดิมี่กัดมันดิมี่โอ้ย ยังไงจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงกำแพงแตกโอ้โหตัวหลังเรียบร้อยล่วงไป
โอ้ ยเป็นไงล่ะเป็นไงว้าวว้าวว้าว
ขึ้นที่หนึ่งแล้วฮะเอ้าโอ้โหเรียบร้อย
ว้าวว้าวว้าว
จังหวะนี้ดิมี่ยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ได้ตัวไหมเรียบร้อยดิมี่ตาย
ว้าว ไม่นะ เฮ้ยทีมนำแล้ว นำตัวหนึ่ง สองตัวแล้ว อ้าวอ้าวหมดกัน60 นัด ไม่ได้อะไรเลย
ป่าดเลยบุกเลยบุกเลยอย่าไปหยองดิอย่าถอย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 
พอ
<laughs> ใจไม่ถึงเลยจะบุกมันต้องวิ่งเข้าไปเลย
กู้หมด อ๋อที่หนึ่งนะดู อ้าว
คิว10ตัวตาย8มันตายมาสองมากอะ <laughs> กำลังจะสะบัด นัดแรกของเขายิงออกมาโดนหัวเลย
เฮ้ยโดนนำแล้วเนี่ย
เพราะดิมมี่วิ่งไปแจกอะ
ว้าวว้าวว้าว
เอออาจจะยังไงเกือบแล้ว สร้างความหวาดเสียวกันเล็กน้อย
เมื่อกี้สะบัดโดนนะ
เมื่อกี้สร้างความหวาดเสียวกันเล็กน้อย
ไม่ได้ต้องชนะ อ้าว
ล่วงไป
ยิงอะไร ยังไม่ได้ยิงทศกัณฐ์เลย
ยกไปแล้วเหรอทศกัณฐ์
ออกไปละ กลัวดีมกลัวดีม
โอ
โอ้้
ย
ย โอ้มันมีตั้งหลายตัว ทำอะไร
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 งง
โอ้ เดี๋ยวก่อนอ๋อ <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
โอ้ยวิ่งชนลูกปืนดันเลยดันไปเรียบร้อ้ย
โอ
อะไรดิมมี่ไม่เห็นดิมมี่เข้าไปฐานเขาเลยอ่ะ
ต้องเข้าไป
พิทวีมันต้องเข้าฐานทุกรอบแล้ว อยู่ในบ้านกากคู่ออกไปก็หมดแล้วดิมมี่เอาคู่ที่ไหนไปยิงเขาเนี่ย เกลี้ยง เลือดเหลือหนึ่ง ยังไม่ทันออกกลางบ้านเลยเลือดเหลือไม่เหลือหนึ่ง
ดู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 โอ้ เหลือหนึ่งจะยิงให้ดูสักหน่อย
โดนไล่ฟัน
ไม่ดู ยิงก่อน
โอ้นำอยู่โอ้โห
นำแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวครับดิมี่จะดันไปได้สำเร็จหรือไม่ เข้ามาบ้านแล้วยังไม่เจอใครยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยไม่ได้สักตัว
เฮ้ยมันหมกมันอยู่กันเต็มตรงกลางเลยอะ
เออ เออ
เออ
คู่เปล่ามีคู่เปล่า
ไม่มีแล้ว หมดแล้ว
เออ
อ้ายติดลบ
ติดลบ
ต้องยิงให้ได้ต้องยิงให้ได้
ดันไปเลยดันไปเลยอย่าไปหยงจังหวะนี้ยังไงยังไง ติดลบเหมือนเดิม
ติดลบเหมือนเดิม อีกตัวเดียวไม่อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่ง
เรียบร้อยเตกู
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ด
ขอขอ
กูด กูดกูดกูด
ขอขอ
ติดหนักกว่าเดิม เตะบาย
บาย
บาย
ค่ะก็จบเพียงแค่นี้
ยิงโชว์กี่รอบเนี่ยกี่นาทีเนี่ย
พอ ไม่รู้อ่ะจริง
4 นาที อ่ะดิมี่บอกจบ
บาย
บาย